ความรู้ที่สอง สองวะวะลาดันซอลิฮันตะรอกะฮู สองลูกหลานที่ซอแล้วที่เราทิ้งไว้ ลูกมุสลิมที่เราทิ้งไว้ นะ มันละหมาดมันทำความดี มัสยิดันบานาหูหรือมัสยิดที่เขาสร้างกันอยู่เนี่ยอย่างวันนี้เรียกว่าทำในกำลัง ขาดทุนสำรองในการที่จะส่งเขาเรามาวันนี้เราก็ช่วย มีมากช่วยมากมีน้อยช่วยน้อยช่วยตามอัตภาพของเรา
ผมว่าเป็นที่ระบบโฟกัสไม่กล้องก็เลนส์แน่ๆเลยเนี่ย
ใครก็ตามทำมัสยิดเพื่ออัลลอฮฺตะอาลาไปมันนำน้องลงไปตามดินอัลลอฮฺตะอาลาจะสร้างบ้านให้เขาในสวรรค์สร้างปราสาทในสวรรค์
ถ้าไปซ่อมระบบโฟกัสมันประมาณเท่าไหร่เนี่ย
เราจะมีปราสาทอยู่ในสวรรค์ นะ
อาจจะเป็น back front นี่วะ
และหะดีษนี้ต้นในว่าไง
back front
ว่า
ได้โปรดประสบกับบรรดาพี่น้องผู้มีเกียรติ ที่เคารพทุกท่านนะครับที่มาร่วมกัน สร้างอาคารมัสยิดลอยอิลฮัมของเราเป็นเกาะดอนนะครับให้สำเร็จ ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอเรียนกับพี่น้องที่เคารพทุกท่านก่อนนะครับ ว่าการที่เรา ลงมติกันนะครับ ว่าจะสร้างอาคารมัสยิดนั้น เราไม่ได้มีเจตนา เพื่อต้องการจะสร้างมาเพื่อความ ยิ่งใหญ่ของเกาะดอน แต่มันเป็นการแก้สถานการณ์นะครับ อิบาดะห์ที่แข็งแรงและก็ปลอดภัยกับ นักอาบิดผู้ที่ จะมา ประกอบอามัลอิบาดะห์ที่มัสยิดกันต่อไป วันที่ 13 กันยายน พ.ศ. 2563 นะครับซึ่งระยะเวลา ไม่ถึงปีนะครับและเราก็เห็นรูปร่าง มัสยิด ลอยอิลฮัมของเรานะครับเป็นรูปร่างแล้วฉะนั้นนะครับผมในนามตัวแทนของพี่น้อง ชาวหมู่ 5นะครับ ก็ คงจะไม่มีอะไรนะครับที่จะมอบให้ตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคมปีที่แล้ว 30 ธันวาคมนะครับปีที่แล้ว จนกระทั่งมาถึงวันนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันหล่อหลอมให้เกิดคำว่าญะซากุมุลลอฮุค็อยรอนขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ให้การส่งเสริมช่วยเหลือพวกเราในเรื่องของการทำคุณงามความดีและก็ขอเอ่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ประการใดก็ขอมาขออภัยกับบรรดาท่านพี่น้องท่านผู้มีเกียรติไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ขอทุกท่านเดินทางกลับด้วยความสวัสดิภาพขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับทรงคุ้มครองตลอดการเดินทางทรงคุ้มครองตลอดดุนยานี้ทุกแล้วก็คุ้มครองพวกเรา ยันกิยามะห์นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ก็เลยสุดดีกว่า เอาซะตอนยังมีโอกาสมีว่างๆเนี่ยนะครับอย่าปล่อยให้มันขาดทุนกัน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตรัสว่าเนียมะตานิมักบูนุนฟีมากะฟีรุน มีเนียมะอยู่สองประเภทมนุษย์ส่วนใหญ่ทำให้ขาดทุนอัสซะฮะตุวัลฟะรอหนึ่งการมีร่างกายสุขสบายสองการที่มีเวลาว่างแล้วปล่อยเวลามันหายไป เราปล่อยเวลามันหมดไป
ยกตู้เลยแต่ยกตู้เลย
นะครับพอนึกอยากจะทำจริงมันไม่มีเวลาที่เราจะทำอะไรได้แล้ว
ยกตู้เลย
ไม่มีเวลาจะทำได้แล้ว ผมจะเตือนนักเรียนว่าตอนนี้มีเวลาอยากจะเรียนศาสนาก็รีบเรียนซะ สักวันหนึ่งเวลามีครอบครัวแล้วไม่มีโอกาสจะได้มาเรียนกันแล้ว ไหนจะต้องทำงานไหนจะต้องมีลูกมีเต้ามันลำบากไปหมดโอกาสที่จะเรียนตอนนี้ก็มีตอนนี้นี่แหละฟารอก็ว่าทุกคนเลยครับ